ยานัดหมอมี แก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิด แก้หิดแก้ฝี
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT ซิทคอมเป็นต่อมีหลายร้อยตอนเลยนะครับนั่นหมายความว่าอยู่ยงคงกระพันเป็นอย่างมาก ฐานแฟนคลับนี่ก็เยอะแยะมากมายตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยชราเลยก็ว่าได้นะครับ และอะไรที่ทำให้ซิทคอมเป็นต่อเรื่องนี้อยู่มายาวนานขนาดนี้ครับสิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือความสนุกสนานของซิทคอมเรื่องนี้จากตัวละครที่แสดงออกมาบทต่างๆที่สื่อออกมานั่นแหละครับ แล้วมันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วตอนไหนเนี่ยสนุกที่สุดเพราะว่าเราก็ดูกันโอ้โหหลายร้อยตอนมากเลยนะครับ ผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาชื่อว่าห้าตอนที่สนุกที่สุดของซิทคอมเป็นต่อครับและเพื่อไม่ได้เป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะครับผมจึงทำการโพสต์ถามเพื่อนๆไปว่าเพื่อนๆชอบตอนไหนกันบ้างหลังจากนั้นก็รวบรวมรายชื่อตอนเหล่านั้นมาดูว่าตอนไหนมีการกดไลค์และมีการพูดถึงมากที่สุดมาเรียงลำดับเป็นห้าตอนครับยังไม่พอครับผมยังทำโพลให้เพื่อนๆคัดเลือกกันอีกรอบครับว่าในห้าตอนนี้อยู่ในอันดับไหนที่เพื่อนๆชอบที่สุดกันบ้างครับผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นในคลิปนี้เราจะไปดูกันเลยครับว่าตอนที่สนุกที่สุดในห้าอันดับของเป็นต่อมีตอนอะไรกันบ้างครับก่อนไปรบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าครับอยู่ในเป็นต่อ สองพันสิบแปด อี พี ที่ ยี่สิบห้า ครับตอนน้ำตาน้องเพราะน้องเวดดิ้ง
ผมรับปากครับคุณว่อง
อย่าให้กูรู้นะว่าเลิกกันเลิกกันกูเอาคืนนะ
โอ้ยมึงนี่ ไอ้วอกเอ้ย พอเธอนะขอร้องละไอ้มหากาพย์มึงกับคุณหนึ่งเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆจำตอนนี้ได้นะครับมันก็เป็นตอนที่น้องชมพูเนี่ยกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเธอแล้วล่ะครับเธอกลับมามีบทบาทด้วยการที่เธอกำลังจะแต่งงานกับคุณหนึ่งนั่นแหละครับที่เป็นแฟนของเธอที่เจอกันที่ประเทศอังกฤษแหละครับ แล้วทีนี้เนี่ยการแต่งงานของเธอ มันก็แทบจะไม่มีผลเกี่ยวพันอะไรกับแก๊งของเป็นต่อเลยนะครับก็เพียงแค่ว่าเธอเนี่ยต้องการได้พี่ยมมาเป็นคนถ่ายพรีเวดดิ้งให้นั่นแหละครับและเงินที่เสนอไปก็โอ้โห เยอะมากๆจนพี่ยมอดใจไม่ได้ครับสุดท้ายก็รับปากไปที่จะถ่ายพรีเวดดิ้งให้กับน้องชมพูกับคุณหนึ่งนั่นแหละครับทีนี้ปัญหาก็อยู่ตรงที่ว่าพี่วอกเนี่ยไม่ happy แน่นอนที่น้องชมพูจะแต่งงานแต่ที่สุดแล้วยังไงก็ต้องปล่อยเธอไปแต่ปัญหาคือพี่ยมเนี่ยเป็นพี่ชายของพี่วอกแท้ๆคือไม่ได้เป็นแท้จริงหรอกฮะแต่ว่ามันก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องจริงๆอ่ะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาขนาดนี้แต่ดันจะไปรับปากถ่ายพรีเวดดิ้งให้กับแฟนเก่าของพี่วอกที่ที่เธอทิ้งพี่วอกแบบ <laughs> แบบไม่ใยดีนะฮะมีคนอื่นอีกต่างหากด้วย ทีนี้พี่ยมก็อยากได้เงินก็เลยวางแผนดึงพี่วอกไว้ก็ใช้ผู้หญิงมาดึงพี่วอกไว้นั่นแหละครับแต่ที่สุดแล้วนะความบรรลัยมันต้องเกิดสุดท้ายพี่วอกก็มาจนถึงบางบาได้นะฮะในวันนั้นแล้วก็รู้ด้วยว่าพี่ยมเนี่ยวางแผนดึงพี่วอกไว้แต่ยังไม่รู้ว่าดึงเพราะอะไรที่สุดแล้วพี่วอกกับน้องชมพูก็ได้เจอกันครับพี่วอกนี่โมโหพี่ยมใหญ่เลยนะฮะต่อว่าทั้งพี่ยมต่อว่าทั้งน้องชมพูด้วยแต่ที่สุดแล้วเนี่ยด้วยการอธิบายของเพื่อนๆแก๊งเป็นต่อนะฮะก็เลยทำให้พี่วอกเนี่ยเริ่มเข้าใจ พอเข้าใจสองคนก็เลยกอดกันอ่ะพอกอดกันนะคุณหนึ่งก็ไม่เห็นเข้าก็เลยโซกปากเขาให้นะ <laughs> เออก็เอาคร่าวๆแล้วกันถ้าเพื่อนๆอยากดูก็ไปติดตามได้เลยนะครับผม ส่วนความสนุกของ อี พี นี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องลุ้นนะฮะว่าให้พี่วอกเนี่ยไม่มาเจอกับน้องชมพูให้ได้ แล้วก็มันไม่เพียงแค่สนุกอย่างเดียวนะครับแล้วก็มันมีบทซึ้งๆซาบซึ้งความแมนของพี่วอกที่ดูมีมั่งไม่มีบ้างนั่นแหละครับ จนทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจและสนุกกับตอนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับผม และอันดับที่สี่ครับอยู่ในเป็นต่อ สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันครับแต่ อี พี ที่สิบห้าครับผม ตอนความรักของคาริว
แพงครับเห็นวอกบอกว่าน้องแพงชอบอ่านหนังสือฮะ อ่านแนวไหนครับ
แพงชอบอ่านของคาลิลยิบรานนะคะ
คาริวยิบลานเป็นอะไรกับยิบมันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเจมินกับพี่ยมก็เลิกลากันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับทั้งคู่ก็ผมเชื่อว่ายังคงรักกันอยู่นั่นแหละแต่มาดเยอะนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งคู่ก็ยังแอบไปกินกัน การแอบไปกินกันก็เป็นการพลั้งพลาดบ้างแกล้งพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแหละครับก็แอบกินกันอยู่บ่อยๆสองคนก็คงจะผูกพันกันเยอะแหละฮะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าพี่หมอนก็แนะนำผู้ชายให้เจมินพี่วอกก็แนะนำเพื่อนผู้หญิงให้กับพี่โยมนะครับ ทีนี้ก็มาเจอกันอยู่ที่บางบาต่างคนก็ต่างทำใส่กันละครับทีนี้ อ่าข่มกันใหญ่เลยว่าตัวเองมีแฟนอย่างนั้นแดกดันใส่กันว่ากันไปครับปัญหาก็คือพอพี่ยมกับเจมินเนี่ยก็แสดงความเป็นตัวตนให้กับทั้งผู้ชายผู้หญิงทั้งสองฝั่งได้รู้นะฮะ ที่สุดแล้วหญิงชายทั้งสองคนที่มาลองคุยกับพี่ยมกับเจมินเนี่ยก็รู้สึกรับนิสัยของทั้งคู่ไม่ได้นะครับมันไม่แค่นั้นสิเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยพูดสโลกคำกรของคาริวนักปราชญ์อะไรก็ไม่รู้นะฮะขึ้นมาอ้าวฝ่ายชายดันรู้อีก
และไม่ต้องการรับสิ่งใดนอกจากตนเอง
ความรัก ไม่ครอบครอง และไม่ต้องการถูกครอบครอง
ทีนี้ต่างคนก็ต่างเหมือนรู้ใจกัน สุดท้ายสองคนนี้เขาก็ออกไปด้วยกันเหลือพี่ยมกับเจมินกินเหล้าอยู่ด้วยกันที่สุดแล้วกลางคืนคืนนั้นเมาทั้งคู่ก็ได้กันอีกรอบนั่นแหละครับรู้ไหมครับว่าความสนุกอยู่ที่ไหนอยู่ที่พี่ยมนี่แหละฮะ พี่ยมแกแบบ top form มากๆนะฮะเล่นเป็นแบบผู้ชาย bad bad ที่แบบ bad ออกชั่วนะ <laughs> ได้ดีจัดจ้านเป็นอย่างมากแล้วมันน่าขำที่สุดก็คือตอนพี่ยมพยายามพูดพูดคำพูดคมๆพูดคำคมบางอย่างหรือคำกรบางอย่าง ให้เหมือนกับคำพูดของคาริวนะครับสุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ลองฟังดูนะฮะ
ไม้ขัดแตะ แหกแตะ แหกดูรูแตะ
<laughs> นั่นแหละฮะคิดได้ไงไม่รู้มุกนี้ผมชอบมากเลยนะแล้วผมก็เอาไปทำเป็นเพลงด้วยอยู่ในช่องนี้นะไปหาดูนะครับ
เฮ้ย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  ยานัดหมอมี เฮ้ย แก้ฝีแก้หิด เฮ้ย ยานัดหมอชิด เฮ้ย แก้หิดแก้ฝี ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะเช้าปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์ช้างเขียวคว่ำเช้าช้างขาวคว่ำค่ำ
นั่นก็เป็นความสนุกของอันดับที่สี่ครับผม ต่อมาเรามาดูอันดับที่สามครับอยู่ในเป็นต่อ สองพันสิบเจ็ด อี พี ที่สี่สิบสี่ครับผมตอนไม้กันแมวครับ
เมื่อคืนน่ะบอกว่าจะไม่ใช้ปากกาน้องต่อ
ใช่ครับ
จะไปใช้ปากกาของนู่นพ่อยมเขา
ครับ
ใช่ไหมแต่เช้านี้ต้องกลับมาใช้ของน้องต่อแล้วล่ะ
ใช่ อ๋อเหรอครับ
เพราะว่ายมเขาหมึกหมด
อ่าเพื่อนๆจำคุณแมวกันได้ไหมครับสาวใหญ่ที่มาซื้อโฆษณาที่ บี เค แอล นั่นแหละครับแสดงโดยพี่ผัดไทยนะก็น่าจะรู้ว่าพี่ผัดไทยนี่ <laughs> เรียวสุดๆนะครับเรียกว่าบทมีบ้างไม่มีบ้างแกใส่หมดนะแล้วพี่ผัดไทยเนี่ยก็เป็นสาวใหญ่ที่อาจจะไม่มีแฟนนะฮะแล้วก็รวยมาก ทีนี้ก็จะให้เซ็นค่าโฆษณาเธอก็จะต้องได้ต้องได้อะไรตอบแทนบ้างนะครับสุดท้ายแล้วเธออยากกินเป็นต่อนะฮะแล้วพี่ยมเนี่ยก็พยายามวางแผนให้พี่เป็นต่อเป็นของพี่แมวให้ได้ด้วยแต่สุดท้ายเหมือนเช่นเคยครับผมพี่ยมโดนซ้อนแผนกินยาปลุกนกเขาเข้าไป
น้องยมชอบพี่เหรอ
ชอบมันน้อยไป รักเลยดีกว่า เอากระเป๋า กระเป๋าด้วยกระเป๋ากระเป๋าไปด้วยกระเป๋าไปด้วยกระเป๋าไปด้วย
พี่ยมก็เลยได้กันกับพี่แมวฮะจากนั้นพี่แมวก็ติดอกติดใจพี่ยมเรียกว่า มาเช้ามาเย็นเลยก็ว่าได้นะครับผมและความสนุกของ อี พี นี้มันอยู่ที่พี่ผัดไทยชัวร์ๆเลยล่ะครับแกเรียวเรียวเรียวสุดๆนะฮะเรียกว่าในบทเนี่ยมีบ้างไม่มีบ้างแกใส่จนแม้กระทั่งคนที่เล่นซิทคอมเป็นอาชีพอย่างพี่เป็นต่ออย่างพี่ยมอย่างพี่หมอหรือใครๆก็ตามนะครับหลุดหัวเราะมาหลายจังหวะเลยนะครับ
หน้าตาน่ารักนะฮะ
ขอบคุณครับ
แบบนี้น่าซื้อหา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเอ่อเอ่อ โทษนะครับคุณแมวครับเอ่อ หน้าคบหาหรือเปล่าครับ
คบไม่ไหวแล้วค่ะช้าค่ะกลัวหัวใจวายไปซะก่อนซื้อเลยดีกว่าค่ะ
มีโอกาสเพื่อนๆลองไปดูนะฮะ อี พี นี้บอกเลยสนุกสุดๆครับ และถัดมาครับเป็นอันดับที่สองครับอยู่ในเป็นต่อ New Season อี พี ที่สิบห้าครับผมตอนผัดไทยประตูผี
ครับ คือกูใช้มึงไปซื้อหมูปิ้งสิบไม้ ครับ แล้วกูก็บอกมึงว่าอยากกินอะไรก็ซื้อมา มึงชอบสเต็กมึงก็เลยไปกินสเต็ก
จำกันได้ไหมฮะผัดไทยประตูผี ผมละขำพี่วอกกับพี่ยมเหลือเกินที่คิดว่าน้องฝึกงานจะเป็นผู้หญิงสุดท้ายกลายเป็นผู้ชายนะฮะแล้วเป็นธรรมเนียมฮะของพวกชั่วตัวร้ายเมื่อมีเด็กฝึกงานมาก็กลั่นแกล้งฮะแกล้งนู่นแกล้งนี่แกล้งหลายอย่างเลยล่ะครับเพราะเด็กมันก็ซื่อซื่อจนแบบน่าแกล้งอะนะครับแล้วทีนี้พี่ยมก็แกล้งเด็กไปซื้อผัดไทยแล้วผัดไทยก็ใกล้ๆก็ไม่เอานะฮะต้องเอาไกลๆก็คือผัดไทยที่ประตูผีมันก็คงอร่อยนั่นแหละครับ ปัญหาก็คือพี่เป็นต่อทนเห็นไม่ได้ของการที่เด็กฝึกงานถูกรังแกนะครับก็เลยพยายามซ้อนแผนโดยการที่แกล้งหลอกพี่ยมและทุกๆคนว่าเด็กเนี่ยโดนรถชนหลังจากที่พี่ยมใช้เด็กไปซื้อผัดไทยนะครับที่สนุกไปกว่านั้นก็คือเมื่อกลับมาที่คอนโดของเป็นต่อแล้วนะฮะ น้องพานี่แน่น้องพาพานุนี่นะฮะก็ปลอมตัวมาเป็นผีเลยครับแล้วก็หลอกจนแบบโอ้โหพี่ยมนี่แทบจะร้องไห้ช็อกไปเลยนะครับ
ไอ้ตา มันดึงกูไอ้ตาไอ้ตาไอ้ตามันดึงกูช่วยด้วยไอ้ตา
เรียกว่าฉากผีนี่ดูเมื่อไหร่ก็หาเมื่อนั้นครับบอกเลยว่าอันดับสองนี่สนุกไม่แพ้อันดับอื่นๆเลยล่ะครับผม และอันดับที่เป็น เอ็ม วี พี ของเรานะครับนั่นคืออันดับที่หนึ่งอยู่ในเป็นต่อ New Season อี พี ที่ สี่สิบแปด ครับผม ตอน Dark Buddy
แกเป็น Dark Buddy ของฉันไว้
แกล้งเฉยๆอยากเอาตุ๊กแกยัดปากก่อนเลย โอ้โหเด็ดหัวเด็ดหัวเด็ดหัว อือหือ เป็นคนที่ไหนกินขนาด
อยู่ยากและสังคมนี้
โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก ดูซ้ำไปซ้ำมา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันพีคตรงที่ว่าเกม Dark Buddy ที่เล่นกันที่ บี เค แอล เนี่ยมันไม่ได้จบที่ บี เค แอล เท่านั้นครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องเกม Dark Buddy ก่อน เกม Dark Buddy ก็คือเป็นบัดดี้กันแต่ว่าบัดดี้จะต้องแกล้งกันครับ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนต้องแกล้งอีกคนหนึ่งอ่าแกล้งกันโดยไม่มีความผิดแต่ไม่ได้แกล้งใหญ่เล่น เอาอุจจาระมาป้ายอะไรไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่าเป็นการแกล้งแล้วไม่มีผิดเพราะมันอยู่ในเกมปัญหาคือพี่ยมเนี่ยคิดเกมนี้ขึ้นมาเพราะอยากจะแกล้งพี่เป็นต่อเพราะพี่เป็นต่อเขา <laughs> เขาหล่อเนาะเขาเด่นเขาชนะทุกอย่างก็เลยอยากจะแกล้งเป็นต่อด้วยเกมนี้นั่นแหละฮะพี่ยมก็ไม่ได้จับฉลากได้พี่เป็นต่อเป็น Dark Buddy หรอกนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่รู้แหละ ฉันแกล้งมันก็ไม่รู้ว่าใครแกล้งหรอกก็แกล้งพี่เป็นต่อต่างๆนานาแต่ด้วยความเป็นพระเอกอะครับไม่เคยที่จะโดนแกล้งเลยที่สำคัญที่สุดก็คือพี่วอกเนี่ยเป็น Dark Buddy ของพี่ยมครับเมื่อพี่ยมเอาความลับมาบอกพี่วอกพี่วอกก็เลยเอาความลับนี้ไปบอกกับพี่เป็นต่อพี่เป็นต่อเลยซ้อนแผนครับ และที่บอกว่ามันไม่ได้จบที่ บี เค แอล เพราะว่าไปที่คอนโดของพี่เป็นต่อเนี่ยแผนนี้ยังอยู่นะฮะแม้กระทั่งพี่ยมก็ยังคิดจะแกล้งพี่ต่ออยู่นะครับ ที่สำคัญพอทั้งพี่วอกพี่อู๊ดพี่ยมเนี่ยเข้ามาเพื่อจะมากินเหล้าปรากฏว่าเห็นเป็นต่อเนี่ย ใส่เสื้อกล้ามอยู่แล้วก็ดูลุกลี้ลุกลนปรากฏว่ามีชุดนอนของผู้หญิงอยู่และนั่นเป็นชุดนอนของเจมินครับเท่านั้นแหละครับเจมินปรากฏตัวออกมาพี่ยมนี่โอ้โห อึ้งทึ่งเสียวครับ <laughs> จะเรียกว่าอึ้งทึ่งเสียวหรือเปล่าไม่รู้กลายเป็นรู้ว่าแฟนของตัวเองเมียของตัวเองเนี่ยมามีอะไรกับน้องชายที่รักของตัวเองนะฮะ โอ้โหร้องห่มร้องไห้เลยครับ
กูไม่คิดว่ามึงจะทำจริงๆอ่ะ
พี่ยมผมขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษไง
ผมขอโทษ พี่ผมขอโทษนะ
โทษก็
ผมขอโทษจริงๆ ผมขอโทษ ที่ผมอำจนพี่ต้องร้องไห้แบบนี้
จนพี่ ต่อต้องเฉลยว่านี่คือเกม Dark Buddy ที่พี่เป็นต่อเนี่ยเป็น Dark Buddy ของพี่ยมครับ เรียกว่าหักเหลี่ยมกันไปหักเหลี่ยมกันมาสนุกสนานมากๆครับผมแล้วก็เป็นตอนที่สนุกสนุกแล้วก็สนุกมากๆไม่เชื่อเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูกันนะครับดูแล้วดูอีกดูหลายรอบเหลือเกิน อี พี นี้
มาถึงขนาดนี้แล้ว บอกเขาไปเถอะต่อ
นี่หรือเมืองพุทธ โอ้ยเพื่อชีวิตรับว่าได้
โอเคแล้วครับเพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงนะครับอาจจะคิดไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ชอบแบบนึงบางคนก็ชอบอีกอย่างนึงความชอบของเรามันบังคับไม่ได้ให้เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับแต่ว่าผลโพลที่ออกมานะครับที่เพื่อนๆเห็นนี้นี่คือบทยืนยันนะครับว่านี่คือผลโพลจากเพื่อนๆ สองพัน กว่าคนนะครับที่เลือกมาว่าตอนไหนสนุกที่สุดเรียงอันดับห้าอันดับเลยล่ะครับไม่เกี่ยวกับผมนะอย่าด่าเยอะล่ะ <laughs> เอาละครับคิดเห็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าอยากให้เราทำสกู๊ปอะไรเกี่ยวกับเป็นต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ